สวัสดีครับ พบกับลุงธงป้าแตนครับ ในเสาร์วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ช่วงนี้อากาศก็เริ่ม หนาวแน่เด้อพี่น้อง วันนี้ก็พาพี่พาน้อง เขาไม้ป่าบ้านหนองแปกตำบลหอยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับ ไปลุ้นนำกันครับว่าสิหมานเฮ็ดแน่ๆครับพี่น้อง ไปกันครับ
ไปกันจ้า
ครับดอกแรกแหกมันครับ เห็ดแดงกอเนาะป้าแตนเนาะ
แม่นจ้ะ
จุ่มหนึ่งครับ น้อง ขอเห็ดกออีกแล้วครับ
คิดว่าสิบ่เหลือพี่น้องมาหาก่อนเนาะจ้ะ
ของ ว่าสิบ่ยั่งเพิ่นนะครับเพิ่นมาขึ้นมาก่อน
จ้าก็ยังมานคือเก่าเนาะจ้ะ
มัน
มานไผมานมันเนาะจ้ะ
โอ้ อะไรมันมันล่ะครับพี่น้อง ครับ ก็อีกจุ่มนึงครับพี่น้อง
จูบงามๆเลยเนาะจ้ะ
นี่นะครับ โอ้ยเนาะ
อาดเอาได้บ่ล่ะลุงธง
เกิดจะไหนล่ะ
อยู่ไต่ค้อนแห้งจ้ะ
เกิดจะไหนล่ะอยู่เนี่ย โอ้ขาหักซ้ำดอกงามเนาะมันจะไต่คอนเนาะ
โอ้ย จ้ะ
นี่ครับงามอยู่ครับเห็ดแดงกอครับ ครับ เอาเห็ดกออีกแล้วครับพี่น้อง จุ่มหนึ่งครับ ครับ เห็ดบางแหล่ครับพี่น้องมัน จุ่มเห็ดกอครับพี่น้อง
กำลังพ่นดินเนาะจ้ะลุงธง
โอ้ขาหักเอา ทำนี่นะครับ จุ่มเห็ดกออีกครับพี่น้อง โอ้จุ่มนี่งามเลยพี่น้อง เราเห็ดกออีกครับจุ่มหนึ่งครับ
ยังว่านมีสีอยู่เนาะจ้ะลุงธง
นี่นะครับ
เห็ดผึ่งไข่จ้าพี่น้อง ดอกงามๆเลยจ้ะ เห็ดผึ่งขมิ้นคาเตียจ้า สองดอกจ้าพี่น้อง เห็ดแดงกอจ้า ลุงธงอยู่ไกลเด้อจ้าพี่น้องป้าแตนเลยได้เก็บเองจ้ะ อุ้ยดอกงามๆเลยจ้ะพี่น้อง จ้ะ จ้า ดอกบักง่ายเลย เห็ดแดงจ้า ขาวยาวเลยจ้ะพี่น้อง เห็ดแดงสามจ้ะ เฮ็ดกอจ้า เอาได้บ่ล่ะพี่น้องเอ้ย เยอะจ้า
ครับพี่น้อง มาเห็ดหลังแหล่ครับ
เฮ็ดแดงสามจ้า
ครับมาแล้วครับพี่น้อง โอ้สีแดงงามแห่งเนาะ
จ้ะ
เห็ดกอครับ ดอกงามๆครับ ข้าวดินครับ ครับ เห็ดแดงนาครับพี่น้อง เกิดมองแล้วดอกสองดอกครับ
เฮ็ดแดงสามจ้า เฮ็ดแดงจ้ะ เฮ็ดแดงจ้ะพี่น้อง เก็บเล่มๆไปจ้ะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดลังแลจ้า ยังงามอยู่จ้ะพี่น้อง เฮ็ดลังแลอีกจ้า จ้าบัดนี้ลุงธงกับป้าแตนก็เดะ อวยเมื่อละจ้ะ ก็มาเบิ่งเฮ็ดลุงธงกับป้าแตนเด้อจ้ะมื้อนี้ ลุงธงให้พี่น้องเบิ่งเฮ็ดจ้า
อ่าครับก็ได้อยู่ครับได้แกงหนึงแล้วครับพี่น้อง มีเห็ดกอเห็ดลังแดเห็ดข้าวดิน เห็ดร่วมครับ ช่วงนี้ก็ มันสิเข้า ยามหนาวแล้วครับพี่น้องเห็ดก็เริ่มสิ งดงดแน่แล้วครับ ลุงธงก็ได้ใส่เสื้อ สีหนาๆเด้อครับวันนี้ เพราะว่าเมื่อเช้านี่หนาวครับ สำหรับลุงธงกับป้าแตนก็ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามครับ ที่มอบให้ครับ ฝากติดตามช่องน้องไม้คือเก่าละครับ ว่าแต่ละเมื่อที่พาไปเฮ็ดหยังแน่ครับ สำหรับมื้อนี้ลุงธงกับป้าแตนก็ สิได้ขอตัวกลับบ้านก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า